สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CinChannel สอน Canva วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ พบกันกับซินนะคะ วันนี้เป็นการไลฟ์นะคะ ทบทวนบทเรียนที่ซินนั้นได้เรียนกับเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์นะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ สวัสดีค่ะพี่เล็กนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันนอกจากวิธีการใช้งานบนเว็บไซต์ Canva การเข้ามาการค้นหาแม่แบบบนเว็บไซต์ Canva แล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นคือวิธีการใช้เอฟเฟกต์นะคะ มาแล้วค่ะพี่เล็ก พี่เล็กเป็นเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์นะคะ โอ้โห มาแล้วนะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวซินจะสอนนะคะ เขาเรียกว่าอะไร แบ่งปันละกันนะคะ วิธีการใช้เอฟเฟกต์อันนี้จริงๆ คือออกมาไลฟ์แบ่งปันบ่อยครั้งแล้วนะคะ แต่เพื่อความเข้าใจในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ กับเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ ก็จะมาไลฟ์วิธีการทำให้ดูค่ะ ในส่วนของขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานะคะเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะใช้งาน ซึ่งในส่วนนี้นะคะสามารถเลือกได้ทั้งรูปภาพที่อัปโหลดนะคะ จากบน PC ของเรา หรือรูปภาพนะคะจากภาพถ่ายบนเว็บไซต์ Canva นะคะ เดี๋ยวขอบอกก่อนนะคะทุกคนก็คือว่าซินไลฟ์วันนี้แบ่งปันบทเรียนในวันนี้ ก็พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงก็จะลบไลฟ์นี้ทิ้งนะคะ แล้วไปเขาเรียกว่าติดตามนะคะไลฟ์นี้ได้ที่ YouTube ช่อง CinChannel นะคะ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวถามว่าเอ้าไลฟ์แต่ละไลฟ์มันหายไปไหน เอาไปไว้ที่ YouTube นะคะ ไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ ในส่วนนี้เนาะคือรูปภาพซินมันเยอะไง <laughs> เอาเป็นว่าซินเอามาจากภาพถ่ายนะคะ พี่เล็กก็จะได้ดูเลยว่าเอามาจากภาพถ่ายมันเอามาได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยซินจะพิมพ์คำว่าแชมพูนะคะ เพื่อที่จะเอารูปภาพ จริงๆรูปภาพแบบนี้มานะคะ แต่ มันหาไม่เจอนะคะ แชมพูคัตเอาท์นะคะ แชมพูคัตเอาท์นี่ก็คือการตัดภาพพื้นหลังไป แต่ส่วนมากจะใช้แต่กับ Canva Package Canva Pro เนาะ เนี่ยค่ะ พี่เล็กไอเดียมันก็จะมาจากรูปภาพนะคะ ภาพถ่ายที่เราได้ใช้งาน โอเค หาไม่เจอเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อความรวดเร็วนะคะ เอาเป็นตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะคะ นี่ เราเปลี่ยนสีภาพพื้นหลัง มันเป็นแบบไล่เฉดสีนะคะ F11 ให้เต็มหน้าจอเลยนะคะ ทุกคนจะได้เห็นหน้าจอชัดๆเลยนะคะ ทีนี้ เราจะมาดูวิธีการใช้เอฟเฟกต์บนรูปภาพนี้นะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ เอฟเฟกต์บนรูปภาพตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปภาพที่เราต้องการจะใช้งาน หลังจากนั้นนะคะไปที่คำว่า เอฟเฟกต์นะคะ ซึ่งของพี่เล็กจะเป็นภาษาอังกฤษของซินจะเป็นภาษาไทยนะคะ แต่ตำแหน่งมันจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะพี่เล็ก เป็นคนอินเตอร์ไงเราเป็นคนไทย เนี่ยค่ะ จากรูปภาพมาตรงแถบเมนูบาร์ข้างบนนี้นะคะ มันจะมีคำว่า เอฟเฟกต์แล้วก็ฟิลเตอร์ปรับครอบตัดแล้วก็พลิกนะคะ ในส่วนนี้เราจะมาพูดถึงเอฟเฟกต์กันนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่เอฟเฟกต์ขณะที่คลิกซ้ายนะคะ รูปภาพนะคะกรอบสีฟ้าต้องอยู่ในรูปภาพที่เราเลือกไว้นะคะทุกคน อันนี้เป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของซินนะคะ มันก็จะยังไม่เข้ามาแบบ ได้เต็มที่นะคะเอฟเฟกต์ซินใช้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ในส่วนเอฟเฟกต์ที่ซินจะแนะนำ เป็นแบบอย่างในการปรับนะคะ มันก็จะมีอยู่ 3 เอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์ที่ 1 ก็คือ เอฟเฟกที่ 1 นะคะ เนี่ยค่ะ Smart Mockup นะคะ ไปดูวิธีการใช้งานกันค่ะว่าจะใช้อย่างไรบ้างนะ ไปช้าๆ ชัดๆ นะคะ เมื่อเรามานะคะ สังเกตนะคะว่ามันจะมีชื่อภาษาอังกฤษตรงนี้ชื่อของเอฟเฟกต์แล้วจะมีตรงนี้นะคะที่มันแปลว่า see all เป็นภาษาอังกฤษ ที่มันแปลว่าดูทั้งหมดนะคะ ให้เรานะคะคลิกซ้ายหนึ่งครั้งตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะดูทั้งหมดของเอฟเฟกต์ Smart Mockup ว่ามีอะไรบ้าง หรือนะคะพี่เล็กจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ คลิกซ้ายไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการเลื่อนดูเอฟเฟกต์นะคะ แต่ในส่วนนี้ด้วยเอาที่สะดวกสบายมากกว่าก็คือ ให้คลิกดูทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวซินจะลองเลื่อนแถบซ้ายให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเลื่อนแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันจะเสียเวลาของเราในการใช้งาน ก็เลยให้กดดูทั้งหมดนะคะ เพื่อที่เราจะเลือกดูว่าเราต้องการใช้เอฟเฟกต์แบบไหนบ้าง เดี๋ยวซินจะลองนะคะของการใช้เอฟเฟกต์ตรงนี้นะคะ คำว่า Desktop 2 นะ แล้วเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ทุกคนนะคะ ก็สังเกตตรงพื้นที่รูปภาพนั้นด้วยนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ซินคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ Desktop นะคะ Desktop 2มีรูปโต๊ะทำงานขึ้นมาแล้วนะคะ สังเกตไหมคะว่า เดี๋ยวขอขยายนะคะ วิธีการขยายนะ ในส่วนของรูปภาพนะคะ ถ้าขยายตรงมุมนะคะ มุมซ้าย มุมขวา เหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้ภาพขยายได้ตามมุมนะคะซินเราขยาย แล้วก็ใช้เมาส์ตรงกลางเลื่อนมานะคะ ขยายขึ้นขยายลงนะคะ ถ้าขยายแล้วขอบข้างๆแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ภาพหายเสียสัดส่วนแบบนี้นะคะ โอเค ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปตรงที่ว่าไอ้เจ้ารูปนี้ค่ะ มันหายไป ไปที่เอฟเฟกต์นะคะ เอฟเฟกต์ไม่มาค่ะทุกคน มาละมาละ ต้องใจเย็นๆนะคะซินก็เป็นคนใจร้อนอีกเช่นกันเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังรออินเทอร์เน็ตนะคะไม่มีอะไรคือแบบ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตมากๆเลยนะคะน่ารักที่สุดค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะก็ต้องรอพักก่อนสักแป๊บหนึ่งให้เขาประมวลผล เพราะว่าเอฟเฟกต์นี้ใช้งาน ค่อนข้างจะ ดึงเขาเรียกว่า ดึงมากเลยทีเดียวนะคะ ซินใช้เอฟเฟกต์ที่2นี้นะคะ เมื่อกี้ให้ดูวิธีการขยายเนาะ อันนี้คือ จะบอกว่าเมื่อกี้ซินใช้เอฟเฟกต์แล้วครั้งที่1ใช่ไหมคะ แล้วพอมาคลิกอีกหนึ่งครั้งซ้ำครั้งที่2รูปภาพที่เราใช้งานมันก็จะไปอยู่ใน เอฟเฟกต์ซ้อนเอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่ง วิธีการนะคะ เวลาที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นั้นแล้ว ให้เราเลือกเปลี่ยนเอฟเฟกต์ ทันทีนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเป็นซ้อนทับแบบนั้น แล้วก็จะทำให้เราเสียเวลามากๆเลยนะคะ ถ้าใครว่างก็ได้ แต่ถ้าใครไม่ว่างก็ต้องทำโดยการปรับนะคะ กดตรงกลางขีดเส้นขีดตรงนี้ค่ะ กดได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยว ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ซิงก็จะ back กลับตรงนี้นะคะ มันทำไม่ได้แล้วอะทุกคน มันก็ต้องทำการเอารูปภาพใหม่เข้ามานะคะ แต่เดี๋ยวซินจะต้องหาวิธีการเพิ่ม มาอีกอยู่นะคะ โอเค คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ Effect นะคะ มันต้องใจเย็นๆนะคะ เน็ตเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ พอเราทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆนะคะ มันก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วทำแบบนี้มันไม่ดีนะ จริงๆแล้วทำแบบนี้ มัน ควรจะต้องปรับนะ อันนี้ค่ะ พอรูปภาพมาปุ๊บแบบนี้ปั๊บ ให้เพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ทุกคนนะคะ รีบเปลี่ยนได้เลย เนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เปลี่ยนได้เลยค่ะ เปลี่ยนทันทีนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่าครอบเนาะ ครอบก็คือเหมือนกันเลือกส่วนใดส่วนหนึ่งของรูปภาพที่มันอยู่ในเอฟเฟกต์นะคะ ก็ให้ คลิกตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง มันจะมีคำว่า fill คือการเต็มรูป fit ก็คือทำให้รูปมันแคบลง แล้วก็ custom นะคะ คือการปรับภาพเองนะ ซินจะลองปรับนะคะ อันนี้ปาที่ไซส์เลยนะคะ ให้มันเป็นไซส์ขนาดเล็ก ประมาณนี้ค่ะ ไซส์ขนาดเล็ก แล้วก็ปรับเลื่อน ให้เขาอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง ซึ่งเราสามารถปรับใช้งานได้นะคะ ให้ปรับก่อนที่จะขยายรูปภาพนะคะ เพราะว่าถ้าคุณขยายแล้วนะคะ มันก็จะ เป็นเหมือนเมื่อกี้เอฟเฟกต์ซ้อนเอฟเฟกต์นะคะ วิธีการเสร็จแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนปรับ ตัว เขาเรียกว่า สินค้าของคุณในเอฟเฟกต์นี้นะคะ จะกดคำว่านำไปใช้ก็ได้หรือจะกดคำหรือไม่กดก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูค่ะซินก็จะย่อขยายมาด้านข้างนะคะพี่เล็ก จะสังเกตไหมคะว่า ไอ้เจ้าตัวสินค้าของเราเนี่ยเวลาใช้เอฟเฟกต์แล้วนะคะ ภาพของเขาเนี่ย มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป ซินไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้ เนี่ย อันเนี้ยซินไม่ได้ตั้งใจทำนะคะ มันเป็นเองอัตโนมัตินะคะพี่เล็ก <laughs> เนี่ยแหละค่ะ ทุกคนสามารถ ปรับเปลี่ยนกันได้เนาะ ซินอาจจะไปกดอะไรสักแห่งหนึ่งนะคะ ของแป้นพิมพ์มันก็เลยทำให้ภาพเป็นแบบนี้นะคะ มันต้องค่อยๆระวังอ่ะพี่เล็กในส่วนของเรื่องเอฟเฟกต์นะคะ ทุกคนใช้เป็นแล้วแหละเดี๋ยวซินเอาแบบง่ายๆเนาะพี่เล็กเนาะพี่เล็กคงเข้าใจคร่าวๆแล้วเนาะวิธีการปรับ การใช้งานเอฟเฟกต์นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีอีกอันนึงนะคะ จะเป็นของ เขาเรียกว่า เนี่ย โอเค เนี่ยค่ะ โอเค คือปรับเยอะก็ไม่ได้ มันต้องค่อยๆระวังนะทุกคนระวังระวังระวังมากๆเลยแหละ ทีนี้เนาะซินก็จะทำการ เพิ่มอีกน้อยหนึ่ง น่ะ ต้องค่อยๆระวังนะคะทุกคน เนี่ยค่ะพี่เล็กคือการซ้อนภาพ ที่ซินพูด อลังการไหมคะพี่เล็กมันใหญ่ไหมใหญ่เวอร์วังอลังการแล้วมันต้องค่อยๆปรับอีกทีนึงนะคะส่วนของวิธีการใช้งานเนาะแล้วทีนี้ก็จะมาดูการเพิ่มหน้าเนาะซินจะคลิกตรงนี้นะคะ พี่เล็กบอกก็พอจะเข้าใจค่ะ ทีนี้ค่ะพี่เล็กซินจะให้ดูอีกเอฟเฟกต์หนึ่ง คลิกซ้ายที่เอฟเฟกต์นะคะ ทุกคน มันจะมีเอฟเฟกต์คำว่าเฟรมเนาะ ตรงนี้ มันหมายถึงกรอบรูปภาพนะคะทุกคน เฟรมตรงนี้นะคะ ให้พี่เล็กนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมศึกษาทุกคนเนี่ยสามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะ CO ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะกดดูทั้งหมดของเฟรมว่ามีอะไรให้เราได้เล่นบ้าง กดดูทั้งหมดนะคะ ซินจะย่อให้ดู มันจะมีแล็ปท็อปนะคะซึ่งแล็ปท็อปเนี่ยพอกดมาก็จะเป็นแบบนี้เวลาแก้ไขเหมือนเดิมค่ะทุกคน เวลาแก้ไขนะคะให้ไปตรงเส้น3เส้นตรงนี้ค่ะ ถ้ามันมีขึ้นก็ให้กดเข้าไปแต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่ามันไม่สามารถปรับได้นะคะ มันจะมีโทรศัพท์เนี่ยค่ะพี่เล็กเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ทุกคนนะคะแล้วก็เป็นกรอบรูปแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถปรับได้แบบถ้าเป็นแบบนีออนนี้นะคะไม่สามารถปรับได้นะ มันก็จะเป็นไปอัตโนมัตินะคะ เนี่ยค่ะพี่เล็กสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ เลยนะคะอันนี้คือ พอเราใช้นะคะมันมี ถ้ามันมี3เส้นแบบนี้ค่ะพี่เล็กและเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ทุกคนนะคะ มันสามารถปรับตั้งค่าได้นะคะให้ลองสังเกตในส่วนนี้ด้วยนะ แล้วถ้าเราไม่ต้องการจะใช้งานเลย ดอกไม้สวยไหมคะดอกไม้สวยนะคะอันนี้ก็ปรับได้นะ ก็ให้กดยกเลิกนะคะถ้าเราไม่ต้องการใช้งานเลย แล้วในส่วนที่3นะคะเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ทุกคน ที่ซินอยากจะแนะนำก็คือเงานะคะเงาของ คือว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะทุกคน Canva ที่ซินใช้เป็น Canva แพ็กเกจฟรีซึ่ง เวลาจะทำเงาทีนึงนะมันต้อง Copy รูปภาพแล้วก็ใส่โทนสี แต่ในเดือนมีนาคมเนี่ย Canva เขาทำเอฟเฟกต์เงามาให้แล้วนะคะเป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ยมันสะดวกสบายมากเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ทุกคนนะคะมันจะมีคำว่า shadow ใช่ไหมคะแล้วก็ให้ ไปดูตรงนี้นะคะ ตรงดูทั้งหมดคลิกซ้าย1ครั้งตรงนี้ เพื่อที่จะดูว่าไอเอฟเฟกต์เงาเนี่ยมีอะไรให้เราได้เล่นบ้าง นะคะ คลิกซ้าย1ครั้งที่ดูทั้งหมด จะเห็นนะคะว่าเงามันจะมีแบบนี้เลยค่ะ แบบ เรืองแสง แบบเพิ่ม มุม โค้ง ยกลอย แล้วก็ฉากหลัง เดี๋ยวซินจะลองกด1ฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งนะคะ แล้วจะ บอกวิธีการปรับและตั้งค่า แบบคร่าวๆนะ เพราะว่าไอเดียต่างๆทุกคนต้องนำไปใช้เองนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าไม่มีเงาเลยเนาะซินต้องเปลี่ยนสีพื้นหลังเป็นสีขาว ทุกคนจะได้เห็นเป็นเงาชัดๆนะคะ อันนี้มันเป็น แถบ การไล่เฉดสีเนาะการไล่สี คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ ที่รูปภาพของเราต้องการนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ แล้วก็มาที่ Shadow นะคะ ที่เงา Shadow ที่เงานะคะ มานะคะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซินพิมพ์คำว่าเรืองแสงนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่คำว่าเรืองแสง เดี๋ยวซินจะย่อให้ดู มาดูตรงนี้นะคะ มันจะมีจุด เส้น3เส้นเนี่ยนะคะ เพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์สามารถคลิกเข้าไปได้เลย คลิกเข้าไปทำไมอ่ะ มาดูนะ อันนี้มันเป็นเงาธรรมดาใช่ไหม คลิกซ้ายหนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะมีคำว่า ขนาด ความโปร่งใส การเบลอ และที่สำคัญมันมีสีนะคะ สีให้เราเลือกว่าจะใช้สีดำ สีขาว สีแดง อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเงาเอฟเฟกต์เงาเนี่ยนะคะ สามารถใช้งานได้ สำหรับซินนะคะ คือใช้งานได้บนเว็บไซต์ Canva เท่านั้นนะคะ เพราะว่าในมือถือนะคะ ไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์เหล่านี้ได้นะ สำหรับระบบ Android นะคะ ที่ซินใช้ และซินใช้ Canva Package ฟรีนะคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ใช้ได้ใช้ Pro นะคะ มาดูกันนะคะ ถ้าขนาดเดี๋ยวซินจะเปลี่ยนสีจากสีดำนะคะ เป็นสีอื่นเนาะ เวลาเราเลือกนะคะ เราสามารถเลือก แม่สีก่อนก็ได้ว่าเราต้องการใช้สีอะไร สมมติว่าสีแดง และตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้สามารถเลือกได้เลยว่าคุณต้องการให้เป็นสีแดงโทนไหนนะคะ คือมันตื่นเต้นมากเลย มันพีคมากเลย ชอบชอบชอบมากๆเลยพี่ Canva นะคะ หลังจากได้สีแล้วนะคะ ก็ ดูการเบลอนะคะ จะเป็นเบลอแบบไหน ซินจะเลือกความโปร่งใส ว่าจะเข้มมากขนาดไหน จริงๆมันสามารถนี่ค่ะทุกคนเงามาแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะว่าเป็นการสร้างเงาที่แบบว่า ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากแล้วนะคะ ในส่วนของส่วนนี้นะคะ ถ้าทุกคน คิดว่ามันเงามันน้อยมากเกินไปเนี่ยก็สามารถดับเบิลคลิกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ลองเปลี่ยนตัวเลขดูนะ นี่นะคะ ยกเลิกเงาตัวนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวซินจะมาดู พอเข้าใจกันไหมคะ วิธีการใช้เงานะคะ มาดูเงาฉากหลังนะคะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ เงาฉากหลังก็จะเป็นประมาณแบบนี้ แล้วสังเกตนะคะว่า ทุกครั้งที่เราใช้เอฟเฟกต์ถ้ามี เส้น3เส้นตรงนี้นะคะ มันคือสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เดี๋ยวซินกลับก่อนนะคะ พอดีว่า อ๋อ เป็นที่แป้นพิมพ์นะคะทุกคน ขอบคุณแป้นพิมพ์ค่ะ สงสัยเขาจะให้จบไลฟ์แล้วนะคะเนี่ย มันมีหลายเอฟเฟกต์เงานะคะ ทุกคนสามารถนำไปใช้งานได้เนาะ มันจะเบิ้ลให้กับซินไหมเนี่ย เพราะว่าใช้ครั้งที่1ครั้งที่2อะไง แล้วซินก็จะลองเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีอื่นดูเนาะ เป็นสีม่วงๆ นี่ ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นการเปลี่ยนแปลงไหม มุมมองแนวตั้งเป็นแบบไหน นี่ก็จะดูนะคะ มันก็จะเป็นมาแบบนี้ แล้วก็ความโปร่งใสเป็นยังไงบ้าง การเบลอเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย นำไปใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ทั้งเอฟเฟกต์ ทั้ง ต่างๆนะคะ <laughs> มันเยอะนะ เรียบร้อยค่ะสำหรับ การแนะนำวิธีการใช้ Smart Mockup นะคะ การปรับตั้งค่าบทเรียนของวันที่ 5 วันนี้นะคะ ที่เรียนร่วมกันก็คือ Smart Mockup เนาะ แล้วก็ มี ส่วนของ Effect Frame นะคะ Effect Frame Effect Shadow แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดดูทั้งหมดเลยนะคะ เวลาที่เราใช้งานแต่ละเอฟเฟกต์นะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยนะคะ พี่เล็กนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ก็ ทุกคนคงเข้าใจเนาะ <laughs> เอาแบบเบาๆของวันนี้นะคะ ในส่วนเนื้อหาเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนเนื้อหาของวันนี้นะ โอเค วันนี้นะคะ CinChannel สอน Canva วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูไลฟ์สดประจำวันที่ 12 เนาะเดือนมีนาคม 2564 ซึ่งเป็นบทเรียนที่ 5 ที่เราได้เรียนรู้วิธีการใช้งาน Canva เบื้องต้นระดับหนึ่งกับเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ ซึ่ง ไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการใช้ Canva นะคะ และเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ เป็นไลฟ์บทเรียนวันที่ 6 กับ CinChannel สอน Canva วิธีการใช้งานเบื้องต้นค่ะ